สวัสดีครับ ผมแทม GT7 นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของรถอืดรอรอบคันเร่งหน่วงนะออกตัวช้านะทำไมหลาย ๆ คนถึงพอใจกับคันเร่งเดิม แล้วอีกหลาย ๆ คนถึงไม่พอใจกับคันเร่งที่มีอยู่แล้ว ถ้าย้อนกลับไปนะครับสมัยก่อนที่ยังไม่มีคันเร่งไฟฟ้าเข้ามานะครับหลาย ๆ คนก็เอารถไปแต่งเพื่อให้แรงขึ้น ถึงจะมีรถที่แรง ๆ อัตราเร่งดีขึ้นได้นะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นมาก ๆ นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากแต่งอะไรมากมายนะครับอีกหนึ่งทางเลือกก็คือคันเร่งไฟฟ้านะครับที่สามารถเข้าไปตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับทำให้อัตราเร่งของเราดีขึ้นนะครับรอบต้นดีขึ้นออกตัวได้ไวขึ้น แต่ก็มีเพื่อนๆหลาย ๆ คนถามเข้ามาว่าคันเร่งไฟฟ้า GT7 เนี่ยครับสามารถช่วยเพิ่มอัตราเร่งได้จริงไหมนะครับการเพิ่มอัตราเร่งอย่างนี้นะครับคือถ้าเป็นรถเดิมๆปกติแล้วถ้าหากเราเหยียบ0ถึง100 อาจจะใช้เวลาประมาณ 13 วิ หากเราใส่คันเร่งไฟฟ้าช่วยไปนะจาก0ถึง100 13 วิของเดิม อาจจะเป็น0ถึง100 อาจจะใช้เวลา 9 วิหรือ 10 วินาที คันเร่งไฟฟ้า GT7 เนี่ยก็สามารถเพิ่มระดับได้นะครับ มี 24 ระดับ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีแค่ฟังก์ชันเดียวนะครับ เรามี 8 โหมดฟังก์ชันให้เลือก เรามีแอปพลิเคชันให้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลสวยงามนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่หน้าร้านนะครับ ว่าลูกค้ามีปัญหาเรื่องอะไรทำไมถึงมาใช้คันเร่งไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เพราะอะไรถึงกล้าใส่คันเร่งไฟฟ้าครับพี่
อ๋อพอดีผมใช้งานเกี่ยวกับเวลาขึ้นเขาขึ้นอะไรแล้วมันมีปัญหาเรื่องรอบมันมาไม่พออะไรเงี้ยครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราใช้รถขึ้นเขาเนี่ยกำลังส่งมันไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่ รอบมันไม่มาเลยอะไรเงี้ยครับมัน
แล้ววันนี้หลังจากที่ได้เข้ามาที่ร้านติดตั้ง เป็นไงบ้างครับพี่หลังจากติดตั้งแล้วลองสัมผัสแล้วลองเหยียบแล้ว
โอเคเลยครับ โอเคครับรอบมาไวเยี่ยมมากเลยครับ
เห็นผลไหมครับ
เห็นผลครับเห็นผลครับ
โอเคครับนี่แหละครับลูกค้าที่มาติดตั้งหน้าร้านเมื่อกี้นะครับคือลูกค้าขึ้นเขาไม่ไหวเนาะได้ใช้ GT7 เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคันเร่งไฟฟ้า GT7 นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับรถเก๋งรถกระบะหรือว่าจะเป็นรถ6ล้อ10ล้อ18ล้อนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับหลายๆคนที่ยังสงสัยนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือใครไม่มั่นใจมาทดลองใช้ที่หน้าร้านได้นะครับหน้าร้านเราอยู่ที่สายไหมซอย 74/1 นะครับอยู่ตรงข้ามกันนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมคันเร่งไฟฟ้า GT7 สวัสดีครับ